เจอโรม Powell เนี่ยนะฮะไม่ได้จะโดนทรัมป์ย้ายออกจากตำแหน่งนะฮะแต่ว่ามันแค่เป็นข่าวเหมือนกับว่าทรัมป์เนี่ยอยากคุกคามธนาคารกลาง เหตุผลก็คือว่าสื่อสารมวลชนเนี่ยไปอ่านคำพูดของคนซึ่งชอบด่าคน อื่นเพื่อเอามัน
Good afternoon.
แล้วไปคิดว่า มันจะเป็นเรื่องซึ่งเขาจะ
My colleagues and I remain squarely focused on achieving our dual mandate goals of maximum employment and stable prices for the benefit of the American people.
ลงมือปลดผู้ ว่าการธนาคารกลางสหรัฐ เอา จริงทรัมป์ไม่ได้จะเปลี่ยนผู้ว่าการ แต่ว่าอย่างไรก็ดีเมื่อมันมีแรง กระเพื่อมในลักษณะที่เหมือนกับว่าทรัมป์ อยากปลดเนี่ยเพราะว่าทรัมป์หา
The economy is strong overall and has made significant progress toward our goals over the past two years.
เรื่องว่าพาวเวลเนี่ย จริง ๆ แล้วทรัมป์เขาหา เรื่องว่าทั้งเฟดแล้วก็แฮร์ริสเพราะว่าเขาต้องการที่จะ ให้ประชาชน
The labor market has cooled from its formerly overheated state and remains solid.
เลือกเขาเพื่อให้เขาไปแก้ปัญหาเศรษฐกิจ ต่อ ให้มันไม่มีอะไรแก้เขาก็ต้องเข้าไปแล้วก็ทำให้ดูเหมือนแก้
Inflation has eased substantially from a peak of seven percent to two point one percent as of September.
คือจู่ๆถ้าเขายอมรับว่า ในช่วงซึ่งเขาไม่ ได้เป็นประธานาธิบดีเนี่ย ประธานเฟดทำงานได้ดีเยี่ยมเนี่ย ดีกว่ารัฐมนตรีคลัง
We are committed to maintaining our economy's strength by supporting maximum employment
อีกเนี่ยมันก็เหมือนกับ ว่าจะโยน เครดิตไปที่ Powell ซะ หมดว่าเศรษฐกิจ
and returning inflation to our two percent goal.
นั้นโอเค แล้วทรัมป์หาเสียงแบบนั้นไม่ได้ ก็เลยต้องดึงความสนใจมาที่
Today, the F O M C decided to take another step in
ตนเองแล้วก็ ใช้ Powell เป็นแพะรับ บาป แต่ว่าประเด็นที่สำคัญใน Wall Street Journal เนี้ยนะผมก็เพิ่งทราบว่ามันมีช่องทางในการให้ Fed Chair เนี่ยประธานธนาคารกลางเนี่ยสู้ถ้าเกิดทรัมป์เนี่ยไล่ออกจากตำแหน่งนะฮะ legal fight ผมก็เพิ่งทราบแล้วผมอ่านข้างในบทความนี้ผมก็ยังไม่เข้าใจว่าตกลงแล้ว Powell จะสู้ไง เพราะผมเข้าใจว่าประธานาธิบดีเนี่ยปลดผู้ว่าการธนาคารกลางเนี่ยได้ไม่ใช่ปลดไม่ได้นะ Fed Chair เนี่ยที่เมืองนอกเขาใช้คำว่า Fed Chair เพราะว่ามันมีผู้ว่าการธนาคารกลางของหลาย ๆ เขตนะฮะแล้วมันมีคณะกรรมการในส่วนกลางที่ขึ้นกับธนาคารกลาง ซึ่งมันมีตัวแทนของผู้ว่าการของแต่ละเขตเนี่ยมานั่งในคณะกรรมการชุดใหญ่ ซึ่งในรอบนี้ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ว่าสำหรับผมว่าประธานเฟดเนี่ยถูกปลดโดยประธานาธิบดีได้หรือไม่ ประเด็นก็คือว่าเอาจริง ๆ แล้วผมคิดว่าทางกฎหมายเนี่ยสู้ยาก แต่ว่าอย่างไรก็ดีที่ สำคัญก็คือว่าการทำหน้าที่ของผู้ว่าการธนาคารกลางคนนี้
reducing the degree of policy restraint by lowering the policy interest rate by a quarter percentage point.
เขาทำหน้าที่ได้ดีไงเขา ไม่ได้บกพร่อง ผมคิดว่าคนซึ่งพยายามเปรียบ เทียบกรณีปัจจุบันที่เกิดขึ้นในท่าที
We continue to be confident that with an appropriate recalibration of our policy stance,
ของรัฐบาลเพื่อไทยกับธนาคารกลางของเราซึ่งพยายามที่รักษาความเป็นอิสระ
strength in the economy and the labor market can be maintained,
เนี่ยคนที่พยายามเปรียบเทียบไปถึงปี
with inflation moving sustainably down to two percent.
สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นการเปรียบเทียบที่ผิดนะฮะแล้วก็เป็นการเปรียบเทียบที่หาเรื่องให้มัน
We also decided to continue to reduce our securities holdings.
เข้าทางสิ่งที่รัฐบาลพยายามทำ โดยผมมองว่าคนซึ่งเปรียบ
I'll have more to say on monetary policy after
เทียบอย่างนั้นเนี่ยตั้งใจให้คนเนี่ยเห็นด้วยกับสิ่งที่รัฐบาลทำอยู่
briefly reviewing economic developments.
เอาจริงแล้ว performance ของผู้ว่าเศรษฐพุฒิสุทธิวัฒน์นฤพุฒิแล้วก็ผู้ว่าวีระไทยสันติประภพแล้วก็ผู้ว่าหลายคนก่อนหน้านี้เนี่ยเอาจริง ๆ ตั้งแต่ปี สี่สิบสอง เป็นต้นมาเนี่ยเป็น performance ที่ดี คือหมายความว่า outperform political sector อย่างชัดเจน ประเด็นนี้สำคัญนะฮะก็คือว่าประสิทธิภาพในการบริหารงานของธนาคารกลาง ในยุคนี้ในยุคนี้นะฮะในสหรัฐเนี่ยเจอโรม Powell เนี่ยดีมาก และนั่นคือเหตุผลที่จริง ๆ แล้วมันไม่ได้มีความจำเป็นหรือควรอะไรเลย ก็ตามที่ทรัมป์เนี่ยจะไปหาเรื่องประธานเฟด คือมันไม่ใช่ว่า performance แย่ คือ performance ดีกับแย่เนี่ยเอาจริงแล้วคนซึ่งไม่รู้เรื่องอาจจะบอกว่ามันขึ้นอยู่กับมุมมอง มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับมุมมองนะฮะ นะฮะมันขึ้นอยู่กับความรู้ที่คนประเมินนั้นมีนะฮะและโดยข้อเท็จจริงซึ่งปฏิเสธได้ยากเนี่ย performance ของเจอโรม Powell นั้น ถือว่าดีเยี่ยมอย่างมาก คนซึ่งนั่งด่าเจอโรม Powell ส่วนใหญ่จะไม่รู้อะไรเรื่องเฟดเลยแค่นั้นส่วนใหญ่นะฮะคนที่มีความรู้งานด้านวิชาการเขาวิเคราะห์ออกมาเนี่ยเจอโรม Powell เป็นหนึ่งในสุดยอด Fed Chairman of all time ด้วยซ้ำไป ทั้งด้านการสื่อสารและการหา soft landing ให้กับเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้น Powell ก็ไม่ควรโดนปลด แล้วถ้าปลดเขาก็คงจะหาวิธีการสู้ แต่สู้ยากเพราะว่าคุณจะสู้กับประมุขแห่งรัฐอย่างไรอะโดยเฉพาะยิ่งถ้ามาจากการเลือกตั้งในแบบที่เป็น landslide แบบนี้นะฮะก็คงจะยาก แต่ว่าผมคิดว่าทรัมป์ไม่เอา Powell ออกหรอก เพราะว่าเขาแค่หาวิธีหาเรื่อง คือทรัมป์มันแนวชอบด่าทอแบบมวยปล้ำไง แต่ว่าจะ take action จริงก็เฉพาะบางประเด็นนะฮะในแบบที่จำเป็นจริง ๆ